หน่วยงานภาครัฐกับภาคเอกชน ได้ลงนามความร่วมมือจัดตั้งศูนย์ ฝึกซ้อมโขนสด เพื่ออนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมการแสดงพื้นบ้านของไทย ไม่ให้สูญหายจากสังคมไทยครับ
ที่ห้องประชุมโรงเรียนวัดจระเข้ใหญ่อำเภอบางเสาธงได้มีการลงนามความร่วมมือการจัดตั้งศูนย์ฝึกโขนสดของโรงเรียนวัดจระเข้ใหญ่ระหว่างภาครัฐและเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีนางบังคมป้องประสิทธิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจระเข้ใหญ่พร้อมคณะครูและนักเรียนให้การต้อนรับแต่ละภาคส่วนที่มาร่วมลงนามข้อตกลง ซึ่งประกอบไปด้วยองค์กรจากอำเภอบางเสาธงอำเภอบางพลีและใกล้เคียง อาทิเช่น สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการโดยนายโกวิท ภกามาศวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการ สภาวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการโดยดร.วิชัยจันทร์จำรูญประธานสภา องค์การบริหารส่วนตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่โดยนายอดุลแก้วโบราณ บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดบริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดบริษัทบริการเชื้อเพลิงการบินกรุงเทพจำกัดรวมไปถึงนายสุวิทย์ฉิมพลีหัวหน้าคณะโขนสดเด็กครูวิกฉิมพลี นอกจากนี้ยังมีมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติที่เข้าร่วมให้บริการวิชาการโดยการจัดทำวิจัยในชื่อโครงการมหาวิทยาลัยกับการขับเคลื่อนศิลปะและวัฒนธรรมเพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่ในการดำเนินงานวิจัยเรื่องการจัดการโขนสดเพื่อการพัฒนาธุรกิจเพื่อให้การจัดตั้งศูนย์ฝึกดังกล่าวเกิดประโยชน์สูงสุดและสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพด้านนางบังคมป้องประสิทธิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจระเข้ใหญ่กล่าวว่าตนเองรู้สึกยินดีและดีใจที่ทุกภาคส่วนเห็นความสำคัญของการสนับสนุนและสืบสานศิลปะวัฒนธรรมการแสดงพื้นบ้านโดยการสนับสนุนทั้งงบประมาณวัสดุอุปกรณ์เครื่องแต่งกายเครื่องดนตรีทำให้เกิดการเชื่อมโยงสายใยของคนในท้องถิ่นให้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งรักและหวงแหนพื้นที่กระตุ้นให้คนในท้องถิ่นร่วมพัฒนาสืบสานและสร้างมูลค่าให้แก่วัฒนธรรมท้องถิ่นเพื่อให้ดำรงอยู่อย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป
เวลา 9 ถึง 10 โมงนะครับณห้องประชุมชั้น 1 โรงเรียนวัดจระเข้ใหญ่นะครับ ได้เริ่มพิธีตอนประมาณ 9 โมง